พิธาเป็นนายก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อุ๊งอิ๊ง ยี่สิบ นะฮะและคนต่างจังหวัดหมายถึงพวกเราด้วยนะครับต้องการให้พิธาเป็นนายก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามคนร้อยคนต้องการให้พิธาเป็นนายก สามสิบ คนขอบคุณครับขอให้เล็กตาซาขายดี ผม ครับ อุ๊งอิ๊งคนต่างจังหวัดต้องการให้เป็นนายก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้น เราถ้าเป็นไปตามนี้นะฮะเราจะมีนายกคนใหม่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นคนเรียนเก่งนะครับ เรียนได้ที่หนึ่งนะฮะ ทั้งในประเทศไทยจากธรรมศาสตร์บัญชีนะครับแล้วก็ไปจบ ฮาร์วาร์ดและ เอ็ม ไอ ที มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ ด้วย ด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคือได้ที่หนึ่งนะครับ พี่น้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสของพวกเรานะครับที่เราจะได้นายกคนใหม่นะครับ นายกคนใหม่นายกที่พูดเก่งพูดเป็นมีความรู้นะครับ ไม่เหมือนสองปอนะครับประยุทธ์และประวิตรนะครับไม่กล้าไปออกเวทีแสดงวิสัยทัศน์นะฮะเพราะว่าไม่มีความรู้นะครับมีแต่อาวุธ มีแต่ทหารมีแต่สวมีแต่ องค์กรอิสระนะฮะที่ตัวเองแต่งตั้งไม่ว่าจะเป็นกกตปปช ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าคะแนนบริสุทธิ์จะสามารถ ชนะคะแนน ที่ตัวเองจัดตั้งไว้ได้นะครับชนะองค์กรอิสระได้นะครับก็ด้วยฝีมือของพี่น้องล้วนๆนะครับ ผมสุกิจ ศุภกิจเจริญนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นรถแห่ผม
เราได้ขาดเบอร์หนึ่งกาง่าย
ใช่ไหม ครับช่วยกันนะครับเอาให้ขาดลอยเลยเนาะ